Amazing Christmas คริสต์มาสอัศจรรย์ 21-25 ธันวาคม 2021 อีกหนึ่งกิจกรรมส่งท้ายปลายปีที่ไม่ควรพลาด Amazing Christmas คริสต์มาสอัศจรรย์ ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 21-25 ธันวาคม 2021 เวลา 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม จัดโดยกรรมการประสานงานคริสตจักรโปรเตสแตนต์ในประเทศไทย ซึ่งภายในงานจะได้รับฟังบทเพลงเพราะๆจากศิลปินคริสเตียน พร้อมรับฟังความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาส
คริสต์มาสมีความหมายไงกับผมนะครับ ก็ เป็นคริสต์มาสที่ต่างไปจากสมัยก่อนที่เราเคยเข้าใจสมัยก่อนผมก็เหมือนคนหลาย ๆ คนบนโลกนี้ที่เข้าใจว่าคริสต์มาสคือวันเกิดหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับซานตาคลอสนะฮะแต่ว่า พอผมได้มีโอกาสศึกษามากขึ้นแม้ว่าตอนนั้นผมไม่เป็นคริสเตียนก็ตาม ก็เริ่มรู้เอ้ยมันไม่ใช่นี่เป็นวันเกิดของพระเยซู แต่ก็ไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงจนวันหนึ่งผมได้รู้จักพระเจ้าในวันคริสต์มาส ผมมีโอกาสไป นมัสการพระเจ้าในช่วงวันคริสต์มาสแล้วก็เป็นประตูแรกที่ผมเปิดใจในการที่ได้รู้จักพระองค์เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคริสต์มาสสำคัญกับผมไหมสำคัญมากคริสต์มาสทำให้ผมได้เป็นลูกของพระเจ้าครับ
เป็นช่วงที่เรา เวลาที่เรารู้สึกว่าช่วงเทศกาลนี้เป็นเทศกาลที่เราจะมอบความรักให้แก่กันมากที่สุดอะไรเงี้ยเหมือนที่พระเจ้ามอบให้กับเราเนาะแล้วเราก็โชคดีมากที่เราได้มาเจอกับพระเจ้าในวันนี้ที่เราได้รับความรักจากพระเจ้าแล้วเราก็สามารถจะส่งต่อให้กับคนอื่นได้เนาะคนทั่วโลกหลายๆคนในประเทศไทยด้วยเนาะก็คือยังให้ความสำคัญกับซานตาคลอสมากกว่าพระเจ้า ซึ่งเราก็เห็นด้วยกับตรงนี้ว่า จริงคือโอเคซานตาคลอสใช่ที่เป็นสัญลักษณ์ของคริสต์มาสในความที่นำพาความสุขมาให้ทุกคน แต่ว่าเรารู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย main หลักๆ เลย แล้วก็หัวใจของวันคริสต์มาสก็คือพระเจ้านะคะ อยากให้ทุกคนประกาศในความรักของพระเจ้าไปถึงกับคนที่เรารักอีกทีนึงค่ะ
Amazing Christmas คริสต์มาสอัศจรรย์ โดยได้รับความร่วมมือในการไลฟ์สดจากเพจต่างๆ เช่น God Bless You Christ Light Share the Love Forward Congress 9 และคริสต์มาสให้ด้วยรัก
คริสต์มาสให้ด้วยรักเนี่ยเป็นโครงการต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับภายใต้คณะกรรมการคริสต์มาสนอกโบสถ์ภายใต้กรรมการประสานงานคริสตจักรโปรเตสแตนต์แห่งประเทศไทยนะอย่างที่เราทราบกันดีนะครับวันคริสต์มาสเป็นวันประสูติวันคล้ายวันประสูติของพระเยซู นะครับพระองค์ทรงเป็นของขวัญชิ้นแรก นะครับและเพื่อตอบสนองของขวัญชิ้นแรกนี้นะครับคริสต์มาสให้ด้วยรักก็เลยส่งต่อความรักด้วยการให้สู่สังคม นะเรามีโครงการหลายๆโครงการครับยกตัวอย่างเช่น ของขวัญที่หนูเลือก นะครับก็เป็นโครงการที่เรารณรงค์นะครับให้พี่น้องคริสเตียนและก็คนไทยนั้นมอบของขวัญต่างๆนั้นให้กับชุมชนเด็กที่ด้อยโอกาสนะครับที่เขาจะได้มีของขวัญที่เขาเลือกเองได้ครับขณะเดียวกันเราก็ยังมีโครงการ food truck ให้ด้วยรักนะครับก็เป็นการรณรงค์เช่นเดียวกันครับก็เป็นการรณรงค์ให้ผู้คนนั้นเอา นำอาหารนะครับแล้วก็ลงทั้งถุงให้ด้วยรักนั้นใครมีอะไรก็เอามาช่วยกันนะเพื่อเป็นกำลังใจกันสู่สังคมครับ ส่วนรายการ ออนไลน์นะครับวันที่ 21 ถึงวันที่ 25 ธันวาคมนั้น ก็ขอบคุณพระเจ้าครับเป็นโอกาสอันดีครับที่คริสต์มาสให้ด้วยรักนั้น ก็ได้ร่วมกับทางกบทนะครับทำรายการ Amazing Christmas ขึ้นในวันที่ 21 ถึงวันที่ 25 ธันวาคมนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับที่จะมาร่วมกันชมรายการนี้และไม่อยากเพียงแต่ชมนะครับช่วยกันแชร์ด้วยนะครับเพื่อให้เพื่อนๆของเรานั้นจะได้รู้จักกับพระองค์และจะเป็นโอกาสที่ดีที่เขาจะได้รู้ถึงความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาสด้วยครับ
ก็อยากเชิญชวนทุกคนที่เรียกว่าอยากจะมีโอกาสได้สัมผัสความรักพระเจ้าก็ให้ติดตามเรา
งานคริสต์มาสอัศจรรย์นะคะหรือ Amazing Christmas ค่ะจะมีถึงวันที่ 25 เลย แล้วก็จะมีแบบว่า ศิลปินพี่น้องของเรานะคะที่เป็นคริสเตียนเนี่ยค่ะก็คอยมา ส่งต่อความรักนะแล้วก็มีเพลงเพราะๆมาให้ฟังตลอดทั้งงานค่ะก็ยังไงก็เข้ามานะคะ Stay tuned ใน Facebook นี้เลย Facebook Fanpage ค่ะ
ฝากพี่น้องคริสเตียนอธิษฐานเพื่อ Amazing Christmas และคอนเสิร์ตคริสต์มาสให้ด้วยรัก และชวนเพื่อนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า เข้ามาหาความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาส มีการแจกของรางวัลสำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมมูลค่ามากกว่า 66,000 บาทในทุกๆวัน งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 25 ธันวาคม 2021 เวลา 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม เป็นอีกหนึ่งรายการใหญ่ส่งท้ายปลายปีที่ไม่ควรพลาด ชวนเพื่อนๆมารู้จักพระเจ้าและรับพระพรกันนะครับ สามารถรับชมได้ทางเพจ Amazing Christmas God Bless You Christ Light Share the Love Forward ของเกส9และคริสต์มาสให้ด้วยรัก Merry Christmas CGNTV Thai News สวัสดีครับ